การตรวจงานของ Site หรือว่า QC หรือว่า CM นะคะ หลังจากที่ผู้รับเหมาเขาส่งงานมาให้เราตรวจแล้ว ให้เราทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบค่ะ เลือกโครงการค่ะ และให้สังเกตรูปกล่องจดหมายและมีตัวเลขตรงนี้นะคะ
ทาง Site หรือว่า CM นะคะ จะได้รับแจ้งเตือนก็ต่อเมื่อผู้รับเหมาตรวจงานนั้นครบทุกข้อแล้ว และต้องผ่านทุกข้อค่ะ
หรือทาง CM หรือ Site สามารถเลือกที่จะเปิดใบงานโดยที่ไม่ต้องรอให้ทางผู้รับเหมาแจ้งมาก็ทำได้เหมือนกันนะคะ โดยเลือกที่ตรวจงานค่ะ จากนั้นเลือกพื้นที่ที่เราจะทำการเปิดใบงานค่ะ หรือสามารถดูใบงานได้ที่กล่องจดหมายด้านมุมขวามือค่ะ คลิกไป1ครั้ง จะแสดงรายการค่ะว่าผู้รับเหมาตรวจงาน Sequence 2 เสร็จแล้ว ขอ Request ให้ Site มาตรวจงานต่อ เราคลิก1ครั้งค่ะ จากนั้นเลือกรายละเอียดเพิ่มเติม ตรงนี้ก็จะแสดงรายการเหมือนผู้รับเหมาเลย เราก็ทำการตรวจงาน วิธีการตรวจก็จะคล้ายๆกันเลยค่ะ ตรง Defect ตรงนี้ เป็นรายการ Defect ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหัวข้อตรวจนี้ อาจจะเป็น Defect ที่เราพบนอกเหนือจากหัวข้อค่ะ เราสามารถเพิ่ม Defect ตรงนี้ได้ โดยการคลิกเพิ่ม Defect ค่ะ อาจจะใส่รายละเอียดงานว่าสมมติหัวข้อว่ามันสกปรก กดถูก ทำการถ่ายรูปค่ะ สามารถวงให้ผู้รับเหมาหรือว่าคนอื่นเห็นได้นะคะว่าตรงไหนมันคือ Defect และทำการกด Save ระบุตำแหน่งค่ะ ตรงนี้สามารถเลือกกำหนดวันเสร็จได้หรือจะไม่เลือกก็ได้ ผู้รับเหมาก็เช่นกันนะคะ สามารถเลือกผู้รับเหมาได้ จากนั้นกดบันทึก รายการ Defect ที่เราตรวจเจอก็จะอยู่ในหน้านี้ค่ะ หรือถ้าเราจะเพิ่มอีก เราก็ทำการกดปุ่มสีแดงๆตรงนี้ และทำขั้นตอนเดียวกับเมื่อกี้เลยค่ะ หลังจากนั้นกดย้อนกลับไป ให้เราทำการตรวจงานตามหัวข้อตรวจเลย หรือในกรณีที่เราทำการตรวจแล้วมันมีงานที่ไม่ผ่าน ให้เราทำการคลิก2ครั้งค่ะ มันจะขึ้นเป็นสีแดง แล้วตรงสถานะของเราตรงนี้จะเป็นไม่ผ่าน เลือกตรง Defect เครื่องหมายตกใจตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการเพิ่ม Defect บอกให้ผู้รับเหมารู้ว่ามันมี Defect อะไร หลังจากนั้นกดปุ่มเพิ่ม Defect ตรงนี้หรือว่าตรงนี้ก็ได้ค่ะ เพิ่ม Defect รายละเอียดงาน สมมุติมันไม่ตรงเราก็เขียนตรงนี้บอกผู้รับเหมาได้ค่ะ ว่าทำไมมันถึงเป็น Defect จากนั้นกดถูกค่ะ ทำการถ่ายรูป อันนี้จะเลือกจากกล้องถ่ายรูปหรือว่าค้างรูปถ่ายก็ได้ตามสะดวกนะคะ หลังจากนั้นกด สามารถทำสัญลักษณ์ได้นะคะ หรือว่าเขียนลงไปในนี้ก็ได้ กดบันทึก ระบุตำแหน่งค่ะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนครั้งอันเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือสามารถที่จะกำหนดวันที่ได้ หรือว่าผู้รับเหมาได้ นี่ขอไม่กำหนดละกัน จากนั้นกดบันทึกค่ะ และย้อนกลับ Defect ที่เราตรวจในหัวข้อขนาดท่อติดตั้งตรงตามแบบก็จะขึ้นตรงนี้ หรือว่าถ้าพบ Defect ในหัวข้อนี้อีก ขอย้ำนะคะว่าเป็น Defect เฉพาะหัวข้อขนาดท่อติดตั้งตรงตามแบบ ถ้าเป็นหัวข้ออื่นเราไม่สามารถที่จะเพิ่มในนี้ได้ เป็นหัวข้อของใครของมันค่ะ ถ้าพบอีกก็กดเพิ่ม Defect ตรงนี้ได้อีกค่ะ หลังจากนั้นกดย้อนกลับค่ะ ให้สังเกตว่า Defect ตรงนี้ค่ะ จากที่มันเป็นสีเทาๆ มันก็จะขึ้นเป็นสีแดงค่ะ ให้เราทำการตรวจต่อนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราทำการตรวจครบแล้ว ให้เราเลือกเครื่องหมายตรงนี้ค่ะ ก็เหมือนผู้รับเหมาเลย ก็คือเลือกเซ็นและพิมพ์ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลายเซ็นของผู้รับเหมานะคะ เราก็ทำการเพิ่มลายเซ็นของเราโดยคลิกที่เครื่องหมายบวก กดไปอีกหนึ่งครั้ง เซ็นชื่อค่ะ หลังจากนั้นกดบันทึก ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลย จะอ้างอิงตาม username ที่เราทำการล็อกอินนะคะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ กดย้อนกลับ ค่ะ ให้สังเกตว่าในหน้า History ค่ะ จะมีปุ่มสีแดงๆตรงนี้ แล้วก็เป็นเลข คลิกเข้าไปค่ะ ให้เราทำการกดอัปโหลด ตรงนี้หรือว่าตรงนี้ก็ได้ ขั้นตอนนี้ก็ขอย้ำอีกครั้งค่ะว่าต้องทำการกดอัปโหลดทุกครั้ง ที่มีการใช้งาน หรือว่ามีการสร้างใบงานนะคะ ให้มาตรวจดู History ทุกครั้งก่อนกลับบ้านว่ามันหายไปหรือยังค่ะ ปุ่มสีแดงๆนี้ ให้เราทำการกดอัปโหลด ค่ะ เมื่อเรากดอัปโหลดไปแล้วมันก็จะหายไปนะคะ จุดสีแดงๆ แล้วก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียว อันนี้คืองานของเราถูกอัพขึ้นเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นการตรวจงานของ site หลังจากนั้นผู้รับเหมาเมื่อ site ตรวจและแจ้งว่ามี defect แล้ว ผู้รับเหมาต้องทำการแก้ไข defect ยังไง อันนี้ก็จะเข้ามาเป็นของ User ผู้รับเหมา ให้เรากรอกให้เรียบร้อยแล้วคลิกเข้าโปรแกรมค่ะ เลือกโครงการ กล่องจดหมายตรงนี้ คลิกเข้าไป ก็จะเจอรายการสีแดงๆตรงนี้ค่ะว่า Fast Site ตรวจงาน Sequence 2 แต่ยังมีงานแก้ไขจำนวน 2 รายการ ให้เราคลิกเข้าไปค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติม และให้เลื่อนดูรายการที่เป็นสีแดงค่ะ อย่างเช่น รายการ Defect ตรงนี้ เลือกเข้าไปดูค่ะ ตรงนี้จะเป็น site แจ้งมา แจ้งโดยใคร สร้างวันที่เท่าไหร่ค่ะ แล้วก็คลิกไป เมื่อเราทำการแก้ไขงานเสร็จแล้ว ให้เราทำการถ่ายรูปหลัง ก็คือว่าเป็นรูปที่เรายืนยันว่าเราทำการแก้ไขงานนั้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะวงกลมว่าเราแก้ไขงานให้แล้ว จากนั้นกดบันทึกค่ะ สถานะตรงนี้ให้เปลี่ยนจากแจ้งใหม่เป็นซ่อมเสร็จ หรืออาจจะระบุหมายเหตุให้ทางไซต์รู้ว่าเราแก้ไขอะไรไปค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปถ่ายก่อนที่ไซต์เขาแจ้งมาว่ามันมี defect ระบุตำแหน่งเราไม่ต้องระบุนะคะ หลังจากนั้นให้กดบันทึก สถานะตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นซ่อมเสร็จ ให้ย้อนกลับไปค่ะ มันก็ยังเป็นสีแดงอยู่นะคะ ไม่ต้องตกใจ ให้ดูอีกค่ะว่ามีรายการไหนที่เป็นสีแดงๆอีกบ้าง ให้ดูของสถานะของ Site นะคะ ไม่ใช่ดูของตัวเอง เนี่ยค่ะ ให้ดูตรงนี้ ไม่ใช่ดูตรงนี้นะคะ อันนี้คือของที่เราตรวจไป Site แจ้งมาว่าอันนี้มีไม่ผ่าน เลือกคลิกเข้าไปค่ะ ทำการถ่ายรูปในกรณีที่เราแก้ไขงานนี้เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลย อาจจะวงให้ทาง Site ทราบว่าเราแก้ไขตรงนี้เรียบร้อยแล้ว กดบันทึก สถานะเปลี่ยนจากแจ้งใหม่ให้เป็นซ่อมเสร็จค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลยก็คือจะมีรูปถ่ายก่อน ตำแหน่ง และรายละเอียดต่างๆ จากนั้นให้เรากดบันทึก สถานะตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นซ่อมเสร็จ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว ตรวจดูค่ะว่ามีงานไหนหรือเปล่าที่ยังไม่ได้แก้นะคะ อันนี้ก็คือแก้ครบหมดแล้ว หลังจากนั้นให้กดย้อนกลับค่ะ ย้อนกลับไปดูหน้า History ค่ะ หน้า History มีจุดสีแดงๆ ให้เราทำการอัปโหลด จนมันขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียว อันนี้ก็คือผู้ใช้งานอัปโหลดข้อมูลไปแล้วนะคะ อย่างที่เคยบอก อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยของสถานะผู้รับเหมา ในกรณีที่ทาง Site หรือว่าทาง QC แจ้งมาว่ามี Defect ให้ทำตามขั้นตอนนี้ค่ะ หลังจากนั้นเมื่อผู้รับเหมาแก้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทาง Site ต้องทำอย่างไรบ้าง ก็ล็อกอินเข้าโปรแกรมค่ะ เลือกโครงการ ก็เหมือนเดิมเลยให้สังเกตกล่องจดหมายตรงนี้ คลิกเข้าไป1ครั้ง จะเจอคำอธิบาย ตรงนี้เป็นชื่อ User นะคะ แก้ไขงานแล้ว ซ่อมเสร็จ 2 รายการ ให้เราคลิกเข้าไป เพิ่มเติม ค่ะ ในกรณีนี้ ในกรณีที่มีการตรวจเจอ Defect ในครั้งแรก และส่งให้ผู้รับเหมาไปแก้ไข เราต้องเลือกที่ตรวจครั้งที่2นะคะ ให้คลิกในที่สัญลักษณ์สีแดงที่เราเคยแจ้ง Defect ไป คลิกเข้าไป1ครั้ง ทำการตรวจว่ามันผ่านหรือไม่ ถ้ามันผ่าน ก็ให้เปลี่ยนสถานะตรงนี้ค่ะ เป็นปิดงาน หรือว่าผ่านแบบมีเงื่อนไข ผ่านแบบมีเงื่อนไขจะใช้ในกรณีที่มันจำเป็นต้องผ่านงานนี้แล้วนะ ในกรณีที่เป็นอาจจะประนีประนอมได้ หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ แต่ส่วนมากก็จะใช้ปิดงาน จากนั้นให้เลือกบันทึก สถานะตรงนี้ก็จะเป็นปิดงานเรียบร้อย กดย้อนกลับไป Defect ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เพราะว่าเราปิดงานเรียบร้อยแล้ว เลื่อนไปดูที่มันเป็นสีแดงๆค่ะ คลิกเข้าไปที่ Defect ดูรายละเอียดว่าเขาแก้ไขงานให้เราหรือยัง ถ้าแก้ไขงานเรียบร้อย แล้วก็กดปิดงานค่ะ หรือถ้ามันยังไม่เรียบร้อยต้องการแจ้งอีกครั้งก็กดแจ้งใหม่ตรงนี้ กดปิดงาน จากนั้นกดบันทึก ตรงนี้ก็จะเป็นขึ้นปิดงานสีเขียวนะคะ กดย้อนกลับ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเปลี่ยนสถานะตรงนี้ให้มันเป็นสีเขียวด้วย เพราะเราตรวจ Defect ว่ามันผ่านแล้ว และสถานะตรงนี้นะคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นการตรวจครั้งที่2 เพราะว่าครั้งนี้เรามาตรวจงาน Defect ที่เราเคยแจ้งไปแล้วค่ะ ทำการเช็คว่าเราตรวจครบทุกข้อหรือยัง จากนั้นกดย้อนกลับค่ะ สังเกตที่ History เหมือนเดิมนะคะ ถ้ามีจุดสีแดงๆ ให้ทำการกดอัปโหลดค่ะ เมื่อกดอัปโหลดเรียบร้อยจะขึ้นสัญลักษณ์ถูกสีเขียวแบบนี้ ก็แสดงว่างานของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ QC ก็สามารถทำวิธีการเดียวกับ CM ได้เลย ก็คือล็อกอินเข้าไปแล้ว ให้สังเกตที่กล่องจดหมาย
ส่วนนี้ทาง Site ก็ต้องตรวจให้ครบทุกข้อและก็ผ่านทุกข้อนะคะ ทาง QC ถึงจะได้รับการแจ้งเตือนค่ะ
คลิกเข้าไปแล้วก็ทำการตรวจ ถ้าข้อไหนเจอ Defect ก็ทำการถ่ายรูปแจ้งผู้รับเหมา เมื่อผู้รับเหมาแก้งานเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการปิดงาน ใช้วิธีการตรวจเหมือนกับทาง CM เลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานในส่วนของ Inspection นะคะ